สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆมากครับ ลองชมดูนะครับกับ CEFIRO A สามสาม นะครับ เบนซ์ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ Excrusive ปี สองพันสาม ครับ ราคาสดอย่างเดียวเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ คันนี้สภาพสวยครับ ไม่เคยมีชนเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ราคาขึ้นเต็นท์นะครับ บอกเลยว่าราคานี้ต้องถือว่าสูงครับ แต่ว่าสวย ก็เลยนำมาให้ชมครับ เผื่อมีคนที่ชอบและสนใจหารุ่นนี้นะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ ลองชมดูได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ แจ้งชัดนะครับ เป็นรถเต็นท์ ราคาขึ้นเต็นท์สภาพแบบนี้ ก็เปิดมาราคานี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ สวยสมบูรณ์ ไฟใสปิ้งครับ ครบทุกจุดเดิมโรงงาน ตัวนี้สภาพงามๆ จัดว่าสวย จัดว่าดี จัดว่าแจ่ม ถ้าใครชอบก็ต้องจัดครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ นำมาฝากนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ คันนี้ เช็คมาทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ภายนอกว่าสวยแล้วมาชมภายในหรูสวยงามมากครับ คันนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ ลองชมเช็คดูได้สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ถึงจะขึ้นเต็นท์แต่ดูสภาพดูราคาแล้วเหมาะสมมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนเลยครับ คันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้คันนี้จะเป็นมือที่สามนะครับ เข้ามือที่สี่ แต่ทั้งสามเจ้าของดูแลรถดีมากๆ ซึ่งโอ้โห เป็นไปได้อย่างไรนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ เช็คมารอบคันเรียบร้อยนะครับ สภาพภายในเรียกว่าสุดจัดงามสุดครับ ดูแลมาอย่างดีทั้งสามเจ้าของถือว่าโอ้โห ดีงาม ใครที่สนใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ โดยรวมแล้วก็ใช้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่ชอบและหาอยู่นะครับ ราคานี้สภาพนี้ ถ้าหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่ครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับ CEFIRO นะครับ ภายในสวยหรูช่วงล่างนิ่มเงียบครับ อย่าลืมไปเช็คข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ CEFIRO นะครับ ต้องเข้ามาในส่วนของ CEFIRO โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ จะมีอู่มีอะไรมีช่างเก่งๆ มีอู่เฉพาะเลยครับ รับประกันว่าใช้งานได้จริงจังใช้ได้ดีครับ คันนี้สวยมากครับ ลองชมดูก่อนได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ คันนี้ขึ้นเต็นท์มาแล้วครับ ราคาสมสภาพครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเก็บทำครับ ใช้งานได้ยาวใช้ได้จริง ใช้ได้สวยหรูแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจกันนะครับ รูปมีเยอะมากๆนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นปึก สีสันเงาฉ่ำดำดุ ดูหรูดูดี พรีเมียม วี ไอ พี เรียกได้เรียกไปครับ คันนี้สวยมากครับ ชมเช็คดูรถท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถเต็นท์มีรถบ้านมีรถสภาพนี้ก็มีครับ ฉะนั้นใครที่ชอบและสนใจนะครับ ไปเช็คไปชมตรวจสอบดูได้ครับ ลองชมดูนะครับ ต้องบอกเลยว่านำเสนอตัวนี้สภาพนี่บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเป็นเจ้าของมาสามคนแล้วนะครับ ซึ่งดูแลมาดีมากนะครับ หาได้ยากแล้วครับ สภาพนี้นะครับ ดูชมเช็คทดลองขับตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ และถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนเลยนะครับ แจ้งมาชัดมากๆนะครับ ไมล์ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพนี้ราคานี้คนชอบอย่างไรก็คุ้มแน่นอนนะครับ รถไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ดูแลมาดี ภายในสวยสมบูรณ์หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย จัดไปเลยครับ คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ อยู่บางใหญ่นนทบุรี ขอบคุณครับ สวยจริง ไปดูรถได้เลย